สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ช่องน้องจินลำเพลิน Official ค่ะ โอ้นั่นดีซอยเฮียนเจ้าภาพหอดงานแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
มาจากบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ มื้อนี้อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญแห้งค่ะพี่น้องป๊าดบ่คิดว่าพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สิมาร่วมบุญหลายขนาดนี้เนาะมื้อเช้านี่แบบโอ้เห็นแล้วขนลุกเลยค่ะ มาแห่กฐินนำกันบักหลายใส่ละเวทีเฮาเขานี่อยู่บ่พ่ออืมเขาในมื้อนี้หลังคานี่ ตอนนี้เราถึงงานแล้วค่ะบ้านไผ่ขลานะคะตำบลไพรขลาอำเภอ ชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะพี่น้องค่ะ
ไม่มีแต่ขาแต่
ตอนนี้เข้ามาหอดบ้าน <laughs> เข้ามาหอดบ้านงานแล้วค่ะ บ้านไผ่ขลาตำบลไผ่ขลานะคะ พี่น้องขา
อืม
<laughs> มื้อแลงก็มาให้กำลังใจเฮาเด้อค่ะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะเล่นอยู่ในวัดเด้อจ้าเล่นในวัดจ้า อยู่เดินวัดกว้างขวาง
อ๋อถึงแล้วนะจ๊ะ
ถึงแล้วถึงงานอย่างปลอดภัยค่ะ โอ้สาดตากเต็มเลยพุ่นนะเมื่อคืนตากฝน ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นำเด้อค่ะที่มื้อนี้มาร่วมบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งกะได้ทักทายพ่อต้นแม่จินแบบหลายแฮงค่ะ
อืมเขาลืมเติมน้ำตัวนี้
ใช่แล้ว <laughs> บุญบารมีอีหลาเนาะค่ะคันบ่มีอีหลาอุ๋งอิ๋งกะคือสิบ่มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ฮู้จักหลายขนาดนี้ดอกเนาะค่ะเทิงทักทายเทิงขอถ่ายรงถ่ายรูปนำนะคะ
อืมเขาปั๊มว่างันลืมเติม
ดีใจแฮงค่ะ ดีใจแฮงแล้วก็มอบกำลังใจรางวัลเล็กๆน้อยๆค่ากาแฟกาแฟให้นำนะคะกะได้ไปซื้อกาแฟมากินแล้วนะคะ <laughs> กาแฟขอบคุณค่ะ ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักน้องอุ๋งอิ๋งนำเด้อค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุบุญนำจ้าหุ่นพ่อแล้วเอิ่นอยู่ฝุ่นบ่ได้เฮาต้องไปหาเติมน้ำก่อน <laughs>
ไปลงไปทายไป
บอกแล้วเนี่ยเราถาม เดี๋ยวไปอันเติมน้ำใส่รถก่อนค่ะพ่อ ลืมเติมน้ำมา
นี่กอกน้ำของน้ำครับท่าน
นี่เด้ของ
เขาต้องคือพวกวิ่งเข้าไปทางนู้นเมียเขาตามอยู่นู้นเมีย
โอ้ยอยู่พุ่นบ่
เอาบุญ
มีสายยางพร้อม
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะพ่อ เดี๋ยวเขามาใหม่จ้า
ลืมเติมน้ำ
<laughs> พ่อเราหาหมองจอดรถให้หรือว่าสิบอกอายุหนูข้าไปซื้อกาแฟ
อืม
ข้าไปซื้อกาแฟหนูเลยบ่ได้บอกเจ้า เราก็บ่มีหมวกแน่ติ แม่หวัดดีค่ะ อีแม่มาปูสาดบ่ค่ะ เอา <laughs> ไปจับจองหาหมองนางแม่ <laughs> ค่ะ <laughs> โอ้ แดดแจ่มเลยมื้อเนี่ย มื้อแลงคิดว่าจะไม่มีฝนนะคะ พ่อสวัสดีค่ะ มอร์นิ่งพะไพ่อก็ได้
สนุกนอนเลยเบิ่งแรงมานอนได้ดิ
อะไรก็ค่ะ
มาพักผ่อน
มาพักผ่อน
เพราะว่าอยู่หันนอนบ่หลับดอก
เอาคือสินอนบ่หลับพ่อ
มันอัน มันบื้อแต่แนวทางอยู่หันกระได
อ๋อ <laughs> บ่ได้นอน <laughs>
อ่ะ ฟังฟัง
ตามก้นคุณพ่อกานต์ชัย
ป๊าดหมองอยู่ไหม หมองอยู่
สวัสดีค่ะ
เขานับว่าท่านแล้ว
พ่อหวัดดีจ้าพ่อ
เขานับว่าท่านแล้ว
สวัสดีค่ะ
ฮะ สูสีเหรอ เครื่องในอ่ะออนไลน์เครื่องใน
พ่อหวัดดีค่ะพ่อ
ฮะ แม่นขอบัตรไปเลย
เนาะ <laughs>
นี่ยังเคลียร์ครับเจ๊ต้องพันเลยเจ้าน่ะ
เอาแม่ก็หัวแห้งแท้ ลูกไปส้มหลังเวทีก่อนเด้อพ่อ
ไปไป
วันนี้คุณแม่ทำอะไรกินเอ่ย บรรยากาศข้างหลังเวทีนะคะ หมอลำก็กำลังจับจองมองหาหม่องอยู่หม่องเซาค่ะ พี่
นี่ อิหยัง
กางแล้วบ่
กลางแล้ว
อันนี้อยู่เทิงโนนบ่นี่
แมน หยุดเจ้าของมันจะขึ้นมาค่ะเจ้าของแลนเต้น
อ๋อเรา ค่ะ บ่ต้องเอาขึ้นมาดอกค่ะแม่ คันให้เอาขึ้นมานี่สิบอกย้ายเลยแม่
ง่ายกับบ่ง่ายค่ะเขาก็จะเอาขึ้นมา ที่ขายง่ายแล้วใช่ไหมเฮ็ดบาปครับซ้ำเมื่อวานนี่ก็เลย
เฮ็ดหยัง
ฝนตกจนว่าลงฝืนลงพื้นเต็มนาละก็เลย เสียลงพื้นไปตั้งว่า
บ่ตกธรรมดาน้ำโหงน้ำท่วมพร้อม <chuckles>
น้ำหงหอมค่ะ จนว่าเสียค่าลงพื้นไปละร้อยหนึ่งค่าเครื่องหนาคือร้อยหนึ่งค่าหนาหนึ่งหนาละร้อย
อืม ขาดทุนบ่นี่
ขาดทุนอะเนาะ
กางเต็นท์ก็บ่ได้เงินพร้อมเดะมื้อคืนน่ะเพราะว่าบ่ได้เล่นเดะ
โอ้ยบัวได้ค่ะเพราะว่าเหตุงานเต็มที่แล้วแอมผ่าต่อพื้นต่อไฟให้แล้วค่ะ
พี่น้อง เอ้าเราก็บ่ได้แสดงไง
อัน
เราก็บ่ได้เงินค่าตัวมาจ่ายตัวเดะ
ที่แรกเขาก็ ชุดกับ ชุดกระตาให้แล้วก็ว่าฝนจะตกก็เลยไปเก็บค่ะหมู่บ้านเพราะว่าหมู่บ้านมาหอดก่อนหมู่เลยค่ะหมู่บ้านนี่
เออ เทิงตากเทิงเก็บเทิงกางอิหยังเรียบร้อย
เพราะ
สามทุ่มปึ๊บบ่ได้เล่นซ้ำ
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยมาหอดก่อนหมู่เพราะว่าอาม่าเองครับรถมาเอง
อืม จ้า คือขับฮอดวะเนาะ
มาไอ้ มาสามร้อยคอยคอยสาวเดียวเลยค่ะเขาบอกคอยพักแค่คอยพักแค่
มากับผู้ใดแหน่
พี่แบงค์ร้อย
กับไผอีก
ขับรถ
มาส่ำนั้นบ่
กับ อีแอนขับรถไปไอ้แบงค์ร้อย
เออเออเออ
คอยแวะแค่ปตทโกสุมแล้วก็ปตทอัน
สารคามสุรินทร์
สุรินทร์สุรินทร์ค่ะแวะแค่นี้ค่ะ
บ่กินข้าวเลยบ่
กินมาละแหม่
แวะกินข้าว
ขอยกินมาแต่ขอนแก่นแล้วเฮือนยายไอแล้วว่าอาบน้ำอยู่เฮือ้นยายไอแล้วก็สาวมาแล้วก็มากินข้าวเที่ยงอยู่พี่
โอ อืมอืม
มาหอดพี่กับบ่ายโมงพอดี
สู้เนาะพี่น้อง พี่น้องว่าเลาสู้ชีวิตบ่
อันกาแฟอันนั้นแก้วเดียวค่ะกาแฟอยู่โกสุม Black Coffee น้ำผึ้งมะนาวเข้ม
แล้วบัดนี้มาฮอดนี่ได้นอนบ่บัดนี้
อืม Black Coffee น้ำผึ้งมะนาวขอเข้มเข้มเขาว่า
อืมอืมอืม
ขอสั่งอันพนักงานอเมซอน
อืม ก็ญ้อนเพิ่นขับรถได้เนาะ
เข้มเข้มเขาว่าเข้มข้นเลยค่ะเพราะมื้อวานนี่กับบริการนอนมื้อเฮาเล่นอยู่อันงานนั่นก่อนจะมาบ้านน้องอิงน่ะค่ะนอนค่ะ
เออไคอยู่รู้จักพักผ่อนพักหยัง
เห็นขอนแก่น นอนก็บ่ฮู้เลยเด้ว่าละ
กางเต็นท์อีหล่าแล้วบ่
กลางแล้วบ่ฮู้เลยเด้ว่าแล้วสิให้ฉันขับรถอีแอนอีแอนข้อยนอนหลับแล้วอีแอนมาปลุกอีแอนบอกว่าขับรถให้ไอ้แบงค์หน่อยเด้อได้ยินแต่ได้ยินว่าขับรถขับรถนี่ล่ะ
เออ
แล้วนี่
ก็เลยตั้งใจนอน
ตื่นเช้ามาแล้วก็ทักมาหา
เออ เอาขับช่วยกันนั่นล่ะมานำกัน
พอก็ อันนั้น บ่ได้ขับซอยค่ะเจ้าของรถบ่ได้ขับซอยเฮาค่ะเฮาขับเองค่ะ
<giggles> ขับผู้เดียวจนว่าฮอดศรีสะเกษ
โอ้ย
เอาไปย่างชมก่อน
นัดสุรศักดิ์สองเนาะ
มีขี้ตมอยู่บ่เนี่ย บ่มีดอกเนาะ
มีมีมีไปใส่รองเท้าบูทไปใส่รองเท้าบูท
มีอยู่บ่ ต้องใส่บูตเลยบ่แม่
ได้เนาะ นัดสุรศักดิ์กันจากอันภาพประแดงคิดว่ามาหอดขอนแก่นกึกอันสุดนั่นกระเดย
ขับให้เพิ่นบ่
แม่น อันกาแฟสองแก้วอันนั้น
<chuckles> อันนั้นสองแก้ว มื้อวานแก้วหนึ่ง
อันนั้นมันไกลเกินอันนั้นมันหาร้อยกว่าโล เป็นจังไหนมาหอดคอนแกนว่าหมอยเขาหมอยเขายังน้อย
แม่ยับไปติดหันได้บ่นี่
ฮะ
ยับไปติดหันได้บ่
บ่ได้มันเป็นท้องน้ำมันเป็นน้ำ
นี่เดมันเป็นโนน วางลังน้ำเงินนี่แหม
เออแต่มันบ่เป็นหยังนะมันหมองรักรักรักของเงินซื้อ
มันก็เอียงตัวแม่
เออได้เสียใครอยู่ดอกเยอะ
จ้า
อย่ามาอยากกับขุนดีหลายผมเอาหาไทยคลิปอยู่
<laughs>
ผมเอาหาไทยคลิปหาเงินกว่า
จ้า หาเงินค่ากางเต็นท์ให้อยู่จ้า
ต้องไปฟังจะได้ไปแห้งกับทีมมา
ไปแล้วเนาะนี่หัวกะมาแต่บ้านอีหล่าเด้นี่ แสดงว่ามื้อคืนก็ฝนตกเด้เนาะค่ะอยู่นี่ แม่หวัดดีค่ะแม่
ดีค่ะ
จัดร้านเหรอคะ
จัดร้านเนี่ย มันตกไม่หยุดไม่เซา
ฝนตกไม่หยุดไม่เซาเลย น้ำโห้งนิดๆเนี่ย เดี๋ยวน้องจินขอเดินเซิบเซิบซบซบ ก่อนว่าเราจะวิ่งไปทางไหนได้นะคะ จั่งใดมื้อแลงเราก็เล่นนะคะ พี่น้องค่ะพ้อกันเด้อค่ะ อยู่วัดบ้านไผ่ขลา ตำบลไผ่ขลา อำเภอชุมพลบุรีนะคะ นี่เต็นท์อีหลานะคะ กางเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ซี่เต็นท์เรียงกันอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเต็นท์พ่อโจนะคะ อยู่ข้างหน้า ทางนี้ก็เต็นท์ขนค่ะ สนามกว้างขวางค่ะพี่น้องคะบ่ต้องห่วงนะคะ ว่าสิแงะกันค่ะ มื้อแลงมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาให้กำลังใจเราเยอะๆนะคะ มาดูรูปแบบการแสดงของเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เบิ่งอยู่จ้า อืม ทางนี้ปูสาดแล้วพี่น้อง
อันนี้สิ บออันนี้สิเป็นแจกว่าศาสตร์เมียน้อย ห้ามย้าย
อีแม่ปูสาดแล้วบอกค่ะ สวัสดีค่ะ
ศาสตร์ศาสตร์เมียน้อยห้ามย้าย
อยู่ไส โอ้ทางนั้นสาดเมียน้อย
น้อย
โอ้สาดอ๋อสาดเมียพญน้อย ผัวเราซื้อน้อยบ่แม่นเมียน้อยหนูกำลังสิถามว่าเมียหลวงอยู่ไส
ศาสตร์เมียพ่อใหญ่น้อย
<laughs> อุ๊ย พี่น้อง เวทีเราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ลงไฟค่ะ ลำโพงก็ลงเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังลงไฟอยู่นะคะ หม้องนี้เป็นปูน น้ำคือโหปูน บรรยากาศหน้าเวทีนะคะ นี่สาดเมียน้อยเราบ่ทันได้ปู อือ หน้าเวที เอาพ้อกันมื้อแลงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาให้แม่จิน อ่า ลืมคอมเมนต์เข้ามา อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่จินเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ